ครับก็ตอนนี้นะครับ พี่ต่ายก็จะพาพี่ต้อมมาดู ว่าต้นมะขามเทศของเขาโดนตัดแล้วเรียบร้อย
หนูใส่รองเท้า
<laughs> คือเราไม่แน่ใจนะว่า เฮ้ยเขาตัดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่
นี่
ปลูกตั้งนาน นี่ไง
อันนี้ก็จะเป็นนะครับที่ ต้นมะขามเทศที่พี่ต้อมปลูก แต่ว่าโดนขโมยตัดไป
เนี่ยเขาว่าตรงนี้เป็นทางลงเฮ้ยนั่นไงตายรอยตีนตัวเองหรือรอยตีนใคร
ไม่มาเช้ารอยตีนเขานี่แหละ
<laughs> เนี่ยเป็นทางลงไง แล้วแบบอาจจะขวางทางใครหรือเปล่า
ตัดมือจืด
จริงเลย
บะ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 
เนี่ยเหลืออีกต้นหนึ่งทำไงดี
บะ
ไม่หรอกถ้าโอ้ถ้ามันตัดขนาดนี้แล้วต้อมจะว่าแจ้งตำรวจเถอะ
ไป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 
ไม่ตอนแรกเขาคิดว่าตัวเองตัดไง
ห้ามตัด เขาจะตัดทำไมล่ะคะ
เออฉันก็ไม่เข้าใจว่าแกจะตัดทำไมโอ้กำลังมีลูกด้วย
อืม
ไอ้ต้นเนี้ย
เขารดน้ำเขาปลูกทุกวันแล้วก็จะมาตัดเพื่อ
ใช่
เนอะ
ไม่ตัด
โอ้นั่นเหรอกล้วยตัวเอง
ใช่ไงนี่ไง ไม่แต่ว่าเขาก็นั่นไง
โอ้โห ปลูกอะไรห่างกันขนาดนี้คะ คิดว่าจะปลูกติดติดเรียงเรียง
กล้วยอยู่ตรงไหน
ไม่ปลูกมันปลูกเป็นแนวปลูกเป็นแนวก็
เนี่ย
เออ
คือมันก็มีตั้งหลายอัน
ปลูกเรียงเรียงแบบนั้น
นี่อะไร
รดทีเดียวเลย
นี่อะไร
ต้องเดินไกลเลยเนี่ย
กล้วยเขียนหัก อืม อยากไปตรงนั้นจังเลย
โอ้โห
เนี่ยตัวเองชอบเอาของไปทำเลยมะก้ามันก็หักเห็นไหมเนี่ย
ไม่
ไอ้ที่
ฝนมันตก
ไม่ที่เครื่องซักผ้าเครื่องอะไรตัวเองอะแล้วตัวเองชอบไปวาง
อันนี้มันต้นไหน
ดึงกล้วย
ต้นข้างกำแพง
ขับกับเพลง
ไม่ใช่อันนี้รอยรดน้ำรดอะไรหรือเปล่า
อยากไปดูข้างหลัง
ไปเร็ว
พาพาไปดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังรถให้มากเลย
ไป
ตายหรือว่าเราจะตัดชมพู่ไปไว้ที่บ้านดี
ไหน
เพราะว่าแมงอีนูนกินจะหมดแล้วอะ
เขาว่าถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องมันอยู่หรอกตอมค่อยมันอยู่นี่แหละ อืม
สาพาสาพาประกาศประกาศ
เสียดายอะ
ปีบีปี
มองแมงอีนูนมันชอบกินใบชมพู่
อันนี้จะเดินไปดูข้างหลังไหมเนี่ยหรือว่าไง
เดิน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 
อืม ไปจะเดินไปด้วยกันหมดนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วไอ้วิทยุ
เดิน
<laughs> ไป
ใช้ใช้
ไปไปไป
ใช้ใช้ต้องใช้
นี่ไงรอยตัวเองตัดใช่ไหม
ก็มาเช้าเข้ามาตัด
ใช่ พัด ไปที่หาอะไร
ไป ก็ตอนนี้ พี่ต่ายกับน้องอันดาก็จะไปดูด้านหลังสุดนะครับ อันนี้จะเป็นคันนาที่ปั้นขึ้นมาใหม่นะ มันจะเป็นแนวตรง อันนี้ผู้คุมงาน โอ้แต่มันก็ยาวเหมือนกันนะ
เร็วเร็วรีบไปที่ เร็วเร็ว
ตอนนี้พี่ต่ายก็เดินมาถึงข้างหลังแล้วนะครับ โอ้ยกว่ามันจะเดินมาถึงข้างหลัง โอ้ยเปลี่ยนเสื้อนะ โอ้คอบานมากๆ เสื้อที่เห็นนะครับตั้งแต่สมัยพี่ต่ายเข้างานนานมาเร็ว โอ้ยเหนื่อย โอ้หลบก่อน ก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่จะชอบชีวิตเกษตรกรก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สุดแล้วนะครับ เห็นไอ้ตรงที่เป็นเออสุดๆที่เป็นกอไม้น่ะ อันนั้นคือสุดสุดเขตของนาพี่ต่ายละ แล้วก็ เนี่ยถ้าใครเห็นกระท่อมไกลๆนู้นนะครับ นู่น ไกลๆนู่นน่ะ เอออันนั้นคือเป็นจุดเริ่มต้น ที่ไม่เยอะครับแค่เจ็ดไร่แต่ว่าก็ อันนี้คือเราก็เดินมาดูบ้าง แต่เมื่อกี้เราเดินมาดูนะครับ อันนี้คือเสียดายมากเลยที่พี่ผู้ใหญ่พี่ผู้ใหญ่บ้านนะที่แกนาอยู่ติดเราแกตัดต้นประดู่ แต่ว่าไอ้ต้นประดู่ที่อยู่ข้างหลังพี่ตายอ่ะอืม อันนั้นคือเราถามปุ๊บเจ้าของเก่าบอกว่าให้พี่ผู้ใหญ่ แต่พอพี่ผู้ใหญ่ถามเราว่าตายจะยังไง แล้วแต่ตายเราก็ให้เก็บไว้ไง <laughs> เพราะว่าเฮ้ยต้นไม้มันมันโตแล้วนะเออเราก็ไม่อยากให้ตัดถูกไหมเพราะมันใช้เวลา เออถ้าใช้เงินซื้อสองหมื่นได้แล้วมันโตเงี้ยเออแต่แต่ก็ตัดไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเหมือนมันอยู่กึ่งกึ่งกลางมั้งแกก็เลยตัดตัดเรียบเลย ประดู เสียดายจน แต่ไอ้ต้นที่เป็นมินเมมินเมเนี่ยพี่ต่ายบอกว่าอ่าอย่าเพิ่งตัดเด้อ ถ้าตัดก็ อ่ามันเหมือนเป็นเอาเอาไว้ชี้แนวน่ะ อืม เหมือนแกทำเป็นถนนเข้ามานามั้ง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่แต่เราก็แจ้งกันไว้ก่อน เนี่ย ต้นมันใหญ่จน เนี่ย จะตัดก็เสียดายมัน ร้อน ตอนเช้าฝนตกตอนนี้ร้อน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าอันดากับพี่ต้อมเขาไปทำอะไรกันไป
เซเว่นก่อนใช่ไหม
ได้ อันนี้พี่ต้อมกับน้องอันดาก็มารออยู่ในกระท่อม
มีนกด้วย
แล้วก็น้องอันดาบอกว่ามีนกด้วย
นี่ไง
แน่น่ะรังนกอ่ะ
โอ้ย โอ้ทั้งนกทั้งแตน
พ่อลองขึ้นไปดูเลยดินั่นแหละคนนกอ่ะ
รูนี้รูนี้
ไหน
รูนี้รูนี้ต้องขึ้นไปยืน ถึงจะเจอ น่ารักอ่ะ แม่ถ่ายรูปนกได้ด้วยนะ นี่จะเอาให้ดู
เออมึงอยู่เป็นการเป็นงานเลยเนาะหามึงเอ้ย
แต่แต่มันมีงูลอกคราบด้วยนะเห็นไหม
เอาเนี่ย
ไม่ไม่ตอนแรกอะงูมันลอกคราบตรงพื้นแล้วแม่นกก็เอามาสร้างหลัง
ไหนอะ
อยู่กันเป็นกองทัพเลยนะ งูน้อย
เดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่ไงนกเนี่ย
โอ้โห
แม่ถ่ายได้ เรามีผีหล่นไปให้นกกินนะ
แล้วแม่มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็ไปหาแมงเนาะไปหาหนอนเนี่ย
ก็ไปหาอาหาร อยากได้
มันได้ยินพวกเราไงมันเลยร้องดังมาก
นี่ไงคาบงู
โอ้โหทำบาปเงาะถ้าเผื่อแม่อันนี้เป็นนกเอี้ยงหรือนกอะไรเงี้ย
นกกระจอก
เอาเหรอ
ใช่กับงู
โอ้ย อ่าอ่าไปไปไปพวกเรา
นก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 
อืม สารพัดสัตว์
ไป
ไอ้กับงูครับงู
ดูส่วนน้ำนาโดนตัดเป็นไงล่ะ
มันมีคาบงูด้วยอ่ะพ่อ ขอดูของพ่อ
ไหน
คาบงูเนี่ย
ใช่ งูลอกคราบ
ขอดูของพ่อ
อืม
ขอดูที่พ่อถ่ายนกนะ
เดี๋ยวพ่อยังอัดวิดีโออยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพ่อให้ดู ไปไปกลับไปขึ้นรถก่อนร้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 อน
พ่อพาไปเจอกัน
ได้นี่เคยได้ปลูกไหมหรือมันเกิดเอง
ไหน ไม่ได้ปลูกหรอกอันดามาโทรศัพท์ไปเร็วร้อนร้อนไปกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย ล็อกเลยล็อก โอ้ย ร้อน <laughs> โอ้ยเออมันก็อยู่จะไปไล่มันยังไงเนาะเออทั้งนกทั้งงูทั้งหมาทั้งแมวเออเต็มสาดเซ ก็โอเคครับเดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่ต้อมก็ไป ทำกิจวัตรประจำวันก่อนเลยเฮ้ยมาต้อมเรายังไม่ได้ตักดินเลย เออตักตอนเย็นก็ได้ไป ร้อนเหมือนกัน เออว่าจะตักดินมาปลูกกล้วยนวลเพิ่มเดี๋ยวไปก่อนเด้อ